กราบสวัสดี ท่านผู้ชม และก็ FC และผู้ติดตาม ทุกท่านด้วยความเคารพค่ะ วันนี้นะคะ yasothara วาไรตี้นะคะก็จะได้มานำเสนอ ในเรื่องของ มรดกภูมิปัญญา ท้องถิ่น ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ ในเชิงระบบโครงสร้าง นะคะของ วัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อพิธีกรรม กรณีในการมานำเสนอในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการนำเสนอในเรื่องของ ปราสาทนะคะปราสาทขอม ในอารยธรรมขอมโบราณหรือปราสาทหิน ที่อยู่เรียงรายในประเทศไทยอย่างมากมาย จากการศึกษาวิจัยนะคะการพัฒนาระบบ GPS นะคะเพื่อการท่องเที่ยวส่งเสริม วัฒนธรรมปราสาทขอมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งตัวของ ข้าพเจ้าเองนั้นก็ได้มีส่วนร่วมในการทำวิจัยและก็เป็น ส่วนหนึ่งของผู้วิจัยร่วมกันด้วย จากพื้นที่การศึกษาในแถบจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเราได้ศึกษาปราสาทภูมิโปน ปราสาทบ้านพลวง ปราสาทบ้านไพร ปราสาทตาควายนะคะ แล้วก็ปราสาท <coughs> ช่างปี ในลักษณะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นปราสาทใหญ่ๆ ตามงบประมาณของวิจัยที่พอมีหรือพึงจะมีให้ <coughs> จากการศึกษาวิจัยเราได้พบถึง ระบบโครงสร้างทางมรดกวัฒนธรรม ท้องถิ่นที่มีทั้งวัฒนธรรม ประเพณีความเชื่อพิธีกรรม แล้วก็อัตลักษณ์ความโดดเด่นในประจำถิ่น ซึ่งถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาหรือหัตถกรรมชุมชน ในช่วงระยะเวลา 2563-64 หรือต่อไปอีกระยะเวลาอีก 20 ปี การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม หรือการยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ที่เกี่ยวข้องกับมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น อาทิเช่น พืชสมุนไพร หัตถกรรมท้องถิ่น นาฏยศาสตร์ ศิลปะท้องถิ่น ประเพณีท้องถิ่น หรือวัฒนธรรมท้องถิ่นเอง สิ่งเหล่านี้จะถูก พูดถึงและหยิบยก <coughs> ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ เพราะเมื่อการท่องเที่ยวมีการอิ่มตัว หรือการเดินทางไปต่างประเทศมีการอิ่มตัวมากขึ้น ทุกคนที่มี ปัจจัยน้อยนิด หรือมีความจำกัดในเรื่องของการใช้จ่าย ก็จะเลือกการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในประเทศมากขึ้นนะคะ ที่มีวาระงานประจำปี มีเทศกาลประจำปี มีวัฒนธรรมประจำปี แต่ละถิ่นที่มีการจัดขึ้น โดยเฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ในช่วงเดือนเมษาก็จะมีการจัดพิธีบูชาปราสาทเกิดขึ้นมากมาย และไล่ๆกัน อาทิเช่น ปราสาทช่างปี อโรคยาสารนะคะ ปราสาทบ้านไพร ปราสาทบ้านพลวง ปราสาทยายเหงา นาปราสาทภูมิโปน ปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือนตุ้ย ตาเมือนทม ปราสาทจอมพระ <coughs> นะคะ แล้วก็ปราสาทอื่นๆ หรือปราสาทระแงง ก็จะมีการจัดที่ไล่ๆกันนะคะ วันต่อวันด้วยซ้ำไป ความสำคัญตรงนี้เองนะคะ จึงทำให้ข้าพเจ้าได้มองเห็น วิถีชีวิตนะคะ ระบบโครงสร้างทางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมเนี่ย สิ่งเหล่านี้สามารถเป็นแนวทางในการส่งเสริม หรือการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้านศาสนา หรือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อื่นๆเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าสร้างแนวทางในการท่องเที่ยวในลักษณะอื่นๆได้อีกมากมายเหลือเกินนะคะ ฉะนั้นกรณีของอารยธรรมขอมโบราณในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะ ข้าพเจ้าอยากให้ทุกท่านไปมองถึงปราสาทนะคะที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยนะคะได้สร้างขึ้นนะได้สร้างขึ้น ปราสาทที่เราได้ สร้างขึ้นนะคะที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยนะได้สร้างขึ้นมาในพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งพื้นที่แถบนี้นะคะในสมัยโบราณหลายร้อยปีมาแล้วนะคะได้ มีบทบาทนะคะหรืออิทธิพลทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในการบูชาพระศิวะนะคะในการบูชา พระแม่อุมานะคะแล้วก็มหาเทวีหลายๆพระองค์นะคะแล้วก็เทพเจ้า หลายๆพระองค์นะคะให้เกิดขึ้นแต่โดยส่วนมากมักจะเป็นลัทธิไสยวนิกายหรือการบูชาพระศิวะและพระแม่อุมาเทวีผู้เป็นใหญ่นั่นเองนะคะที่มีความรุ่งเรืองแล้วก็รุ่งโรจน์มากในอารยธรรมขอมแห่งนี้นะคะ ฉะนั้นเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะกับปราสาทขอมแห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นมรดกของชาติและเป็นการดูแลของกรมศิลปากร ซึ่งทำให้ มีการ ระบบการกีดกันในเรื่องของการเข้าถึงของชุมชนนะคะชุมชนจะมีความเข้าใจว่าเมื่อเป็น เรื่องของกรมศิลปากรแล้ว เขาก็จะไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยว หรือไม่กล้าที่จะเสนอแนะ หรือไม่กล้าที่จะทำอะไรทั้งสิ้น ก็จะปล่อยให้ปราสาทนั้นอยู่เลยตามเลย ฉะนั้นปราสาทที่อยู่ในพื้นที่แถบจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีมากนะคะ ทั้งกรมศิลป์มาดูแลและก็กรมศิลป์ก็ไม่ได้มาดูแล แต่เพียงว่าเป็นสมบัติของชาติเท่านั้นเอง ในส่วนของกรมศิลป์ดูแลหรือได้รับงบประมาณ จากรัฐบาลหรือจากหน่วยงานที่สำคัญ เราก็จะเห็นได้ถึงปราสาทช่างปีนะคะ เป็นอโรคยาสาร ปราสาทภูมิโปน ปราสาทบ้านพลวงนะคะ ซึ่งปราสาทเหล่านี้นะคะก็จะมีการดูแลจากกรมศิลป์ก็คือจะมีพานโรงในการที่จะต้องเข้าไปตัดหญ้า ปรับภูมิทัศน์ ต้องมีการกวาด อยู่ตลอดเวลาทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็บางที่อาจจะมีการเก็บนะคะค่าธรรมเนียมทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเข้าไปด้วย เพื่อที่จะบริหารจัดการในพื้นที่ตรงนี้ให้ยั่งยืนแล้วก็ให้ ดีงามต่อไป ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ แต่บางที่ก็ไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมแต่อย่างไรทั้งสิ้น แต่ก็ยังได้รับงบประมาณ จาก หน่วยงานหรือองค์กรอยู่ในการให้พานโรงมาดูแล แต่ทีนี้เราต้องมองไปถึงปราสาทอีกหลายแห่งที่ไม่ได้รับการดูแล เช่นนี้ พอถึงเวลาเดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 นะคะ ก็จะมี ใบไม้ที่ตกลงมานะคะ ก็จะท่วมองค์ปราสาทหรือทำให้ปราสาทเนี่ยเหมือนวัดร้างนะคะ เหมือนเทวสถานที่ร้างและดูน่ากลัว เวลานักท่องเที่ยวเขาจะไปดูเขาจะไปชมเนี่ยก็จะรู้สึกมันเหมือนกับเป็นพื้นที่ที่ถูกทอดทิ้ง ทั้งที่เป็นสมบัติของชาติ เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันดูแล และที่แน่ๆเลยก็คือชุมชนจะต้องเป็นผู้ที่ช่วยกันดูแลอย่างเข้มแข็ง อันนี้จึงเป็นปัญหานะคะ จึงเป็นปัญหาระดับชาติทีเดียวว่า เอ๊ะ เราจะทำอย่างไรให้ชุมชนรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่ง <coughs> เขาเป็นส่วนหนึ่งในปราสาท เขาเป็นส่วนหนึ่งในสมบัติของชาติ แล้วเขาเป็นเจ้าของ แล้วเขาจะต้องช่วยกันดูแล แม้แต่กรมศิลป์นะคะ อาจจะเป็นสมบัติของชาติแล้ว แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มาดูแลเท่าที่ควร แต่ชุมชนก็เกิดความตระหนักรู้ว่านี่เป็นสมบัติของชาติ นี่เป็นสมบัติแผ่นดินที่เขาจะต้องช่วยกันดูแลรักษา เวลามีคนจะเข้ามาขีดเขียน จะมีคนเข้ามา ทำลาย หรือจะมีคนเข้ามาทำอะไรก็ตามที่มันห่างไกล หูตาของเจ้าหน้าที่ของผู้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชุมชนก็จะเป็นคนรู้คนเห็นก่อนเนี่ยอันนี้ชุมชนจะต้องมาช่วยกันในการที่จะมาขับเคลื่อนในการที่จะมาดูแล ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงเห็นแนวทางนี้ว่า เอ๊ะ แล้วจะทำอย่างไรให้รู้สึกว่าชุมชนในพื้นที่ ต่างๆที่อยู่ใกล้โบราณสถานโบราณวัตถุเหล่านี้รู้สึกว่า ตนเองจะต้องมาดูแลตนเองจะต้อง มา มีส่วนหนึ่งในการที่จะมาช่วยกันรักษามาช่วยกันสืบสานมาช่วยกันต่อยอดแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับผลประโยชน์จาก พุทธสถานหรือเทวสถานหรือศาสนสถานอันเก่าแก่แห่งนี้นะคะข้าพเจ้าได้มองเห็นวัดพระแม่อุมาเทวีนะคะที่อยู่กรุงเทพ <coughs> นะคะที่อยู่ในเส้นทางเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยเลยก็คือย่าน ข้าวสารนะคะตรอกข้าวสารซอยข้าวสาร ข้าพเจ้าได้มีโอกาสไปไหว้พระแม่อุมาเทวีเพราะมีความเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะคะมีความศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็เป็นวัดที่ยังมีชีวิตและลมหายใจอยู่ในประเทศไทย ฉะนั้นทุกคนในประเทศไทยเนี่ยก็จะเข้าไปกราบไหว้พระแม่อุมาเทวีเพื่อขอพร ฉะนั้นเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นกับวัดพระแม่อุมาเทวีเพราะคนทั้งประเทศไทยยังมีความเคารพนับถือต่อ <coughs> เทพเจ้ายังมีความเชื่อต่อเทพเจ้าแล้วก็ยังมีความยึดมั่นต่อพลังอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้านั้นอยู่ แม้แต่ข้าพเจ้าจะเดินทางไปกรุงเทพทุกครั้งก็จะต้องแวะเวียนไปกราบพระแม่อุมาเทวีเพื่อเสริมความเป็นสิริเพื่อเสริมความเป็นมงคล แต่จากการที่เราเป็นนักวิจัยเป็นนักวิชาการและเราลงพื้นที่มาเยอะเราไปมาหลายที่ <coughs> เราก็มีความคิดว่าเอ๊ะวัดพระแม่อุมาเทวีเนี่ยก็เพิ่งกำลังสร้างขึ้นมานะถ้าตีอายุ ก็ไม่ถึง100 ปีสมมุตินะ ก็ไม่ถึง100 ปีเลยแต่ทำไมคนทั้งประเทศถึงเข้าไปกราบเข้าไปไหว้เข้าไปสักการะเข้าไปบูชา แต่ปราสาทขอมอาทิเช่น ปราสาทพนมรุ้ง ที่มีประวัติศาสตร์มีความ เป็นมาที่ยาวนานมีความสำคัญบุคคลสำคัญระดับ พระมหากษัตริย์เชื้อพระวงศ์ชั้นสูงมาสร้างแล้วก็มาอุทิศตนถวายแด่องค์พระศิวะ แล้วก็เป็นภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีการสร้างมาหลายยุคหลายสมัยถ้าตีไปก็นับ ตั้งแต่600 ปี900 ปีถึง1,000 ปี ถ้าตีไปก็เป็นพันปีนะอะ และอิฐทุกก้อนเป็นการนำมาจากบรรพบุรุษแล้วก็นำขึ้นไปบนภูเขา มีการวางแปลงแผนผังอย่างดีเยี่ยม แล้วก็มีการสลักนะคะรูปเคารพนะศิวลึงคะแล้วก็โยนี นะคะ ที่ต้องผ่านพิธีพุทธาภิเษกผ่านพิธีปลุกเสกผ่านพิธีอธิษฐานจิตผ่านการกราบการไหว้การสักการะการบูชา มา หลายร้อยปีเป็นพันปี ปราสาทบ้านพลวง ปราสาทบ้านไพลนะคะ ปราสาทระแงง ปราสาทจอมพระ ปราสาทภูมิโปนก็เฉกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมามองว่า เอ๊ะ เมื่อเห็นวัดแขกสีลม เขาเป็นวัดที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ แล้ว ปราสาทต่างๆเนี่ยที่มีความเป็นมาที่ยาวนาน มีความสำคัญ เป็นการสรรสร้างจากบรรพบุรุษ แล้วก็เป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วย สร้างถวายพระศิวะพระแม่อุมาด้วย แล้วก็ผ่านพิธีกรรมมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตามศาสตร์ตามศิลป์ของโบราณอาจารย์ที่มีการสร้างด้วยจันทรคติสุริยคติต่างๆ ตามฤกษ์งามยามดีต่างๆ แล้วก็เราจะเชื่อโดยทันทีแล้วว่าปราสาทเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แต่เดิม มีความศักดิ์สิทธิ์แต่เดิม แล้วก็มีความสำคัญแต่เดิม ทุกคนที่เข้ามาเที่ยวปราสาทล้วนแล้วแต่มีกลิ่นอายของความศักดิ์สิทธิ์ อยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยากซึมซับความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อยากรู้ตำนานความเชื่อที่มาทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าปราสาทเหล่านี้กลายมาเป็นปราสาทที่มีลมหายใจขึ้นมา เป็นปราสาทที่มีชีวิตขึ้นมา วาระงานประจำปีของปราสาทบ้านพลวง ปราสาทบ้านไพล ปราสาทภูมิโปน นะคะ ปราสาท ระแงง ปราสาทช่างปี ปราสาทตาควาย ปราสาทตะเมินตุ้ยตะเมินทม ต่างๆเหล่านี้ นะคะ เมื่อ มีงานประจำปีขึ้นมาแล้วมีคนมา ชุมชนมานั่งขายดอกไม้ มานั่งขายกระจัดดอกไม้ที่มีเครื่องบูชา มีกำยานหอม มีดวงประทีป นะทำแบบอินเดียเลยนะคะ มีหมากมีพลูอยู่ในพาน นะคะ แล้วให้คนบูชาชุดละเท่าไหร่ แล้วก็มีพราหมณ์สำหรับการทำพิธีกรรม นะคะ มีที่วางดอกไม้งามๆ แล้วก็มีศิวลึง มีองค์พระศิวลึงจำลอง แล้วก็มีเสียงดนตรีบทสวดนะคะ บูชาพระศิวะที่เป็นทำนองอินเดียจริงๆ แล้วก็มีพราหมณ์นะคะ มาทำพิธีกรรม แล้วก็ให้คนได้เข้ามาไหว้สักการะบูชาประจำปี น่าจะเป็นวิถีแห่งการเกิดใหม่ แล้วก็น่าจะสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ นะให้กับชุมชน ชุมชนจะได้พากันปลูกดอกไม้ พากันปลูกดอกดาวเรือง พากันปลูกต้นกล้วยต้นอ้อย นะคะ เพื่อให้ได้ผลิตผล เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องใช้บูชา เทพเจ้าในทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูตามวิถีเครื่องบูชาเครื่องสักการะอยู่แล้ว นะซึ่งเป็นความสำคัญเป็นความจำเป็นของเครื่องบูชา แล้วคนที่เข้าไปบูชา เขาก็ต้องมีวัตถุ ในการที่จะต้องเข้าไปบูชาอยู่แล้ว ฉะนั้น นี่จึงถือว่าเป็นจุดอ่อนนะคะ เป็นจุดอ่อนหรือเป็นจุดด้อยของปราสาทที่ทิ้งรกร้างไว้นานมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ไม่ได้เกิดปากท้องให้กับชุมชนสังคม ชุมชนสังคมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปราสาท แล้วก็ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากปราสาทเลย แต่ถ้าวิถีพิธีกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นแต่ละปราสาท มีการบูชาปราสาทแต่ละปีนะคะ แล้วก็คนมาบูชาที่นี่ย่อมเกิดความผาสุกเพราะว่าเป็นพื้นที่ของ บรรพบุรุษได้มาสร้าง มีความศักดิ์สิทธิ์แต่เดิมอยู่แล้วนะคะ กว่าจะสร้างองค์ปราสาทขึ้นมาแต่ละองค์ได้ กว่าจะแกะสลักขึ้นมาได้เนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องใช้ทรัพยากร ใช้ช่าง แล้วก็ใช้จินตนาการ แล้วก็ใช้งบประมาณ ตลอดจนถึงบรรพบุรุษเราเป็นผู้มาสร้างและมีอายุนับร้อยนับพันปี ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ควรค่าแก่การดูแลการรักษาอยู่แล้ว แต่ สิ่งที่กำลังจะนำเสนออยู่นี่คือขาดพิธีกรรม ขาดลมหายใจ โบราณสถานเหล่านี้จึงถูกทิ้งร้างเอาไว้ แล้วก็ชุมชนก็ไม่กล้าไปจัดกิจกรรม ไม่กล้าไปจัดอะไรอยู่ในโบราณสถานแห่งนี้นะคะ ฉะนั้นถ้ามีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม มีการโปรโมทการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไหว้ปราสาท9ที่หรือไหว้ปราสาทตามเส้นทางอารยธรรมของโบราณ แล้วก็มีการ service นะคะที่เป็นเครื่องบูชา แล้วก็มีผู้ประกอบพิธีกรรมอยู่ในนั้นนะคะ มีการบรรเลงดนตรีแบบอินเดีย มีการเปิดทำนองบูชาพระศิวะ ทุกคนที่ยังมีความศรัทธาเลื่อมใสต่อระบบวิถีความเชื่อแบบดั้งเดิมนี้อยู่นะคะ เชื่อในพลังของเทพเจ้า อยากจะขอความสำเร็จความสมหวังสมปรารถนา ทุกคนในเมืองจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษก็จะเกิดการกระตุ้นก็จะเกิดการแวะเวียนไปไหว้ตามพื้นที่ต่างๆ ก็จะเกิดความผาสุกทางใจ เกิดการควบคุมจิตพฤติกรรม เกิดความเป็นสิริเกิดความเป็นมงคลในรอบปี ตลอดจนถึงเกิดกิจกรรมในรอบปี นะคะ เกิดการมาไหว้มากราบในรอบปี แล้วก็สิ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคือชุมชน เขาได้มีกิจกรรม เขาได้มีการมาขายดอกไม้ เขามีการได้มาขายเครื่องบูชาต่างๆ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับชุมชนสังคม แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขารัก เขาหวงแหน เขาต้องปกป้องในทรัพยากรก็คือโบราณสถานโบราณวัตถุเหล่านี้เอาไว้ให้นานเท่านาน เพราะเขาได้อยู่ได้กินกับสิ่งเหล่านี้ เขาได้มีเศรษฐกิจกับสิ่งเหล่านี้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ชาวบ้านเขาจะได้อะไรกับโบราณสถาน ชุมชนเขาจะได้อะไรกับโบราณสถาน แล้วก็ กรมศิลปากรก็จะได้อะไรกับโบราณสถาน อาทิเช่น คนได้มาดูแลโบราณสถานมากขึ้น คนได้มาหวงแหนเป็นหูเป็นตาแทน หน่วยงานองค์กร เพราะว่าโบราณสถานอยู่กับสังคมชุมชนอยู่แล้วนะคะถ้าสังคมชุมชนไม่เข้มแข็งไม่ปกป้องไม่รักษา แม้แต่สิ่งเหล่านี้จะถูกจำกัดโดยกฎหมายก็ตาม เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเดี๋ยวตอนกลางคืนมา มีคนเข้ามารื้อโบราณสถานนะคะ เพียงแค่ข้ามคืนหรืออาจจะใช้ระยะเวลาไม่นาน ก็ต้องพังทลายอยู่แล้วด้วยฝีมือของชุมชนอยู่แล้วนะคะ หน่วยงานองค์กรก็ไม่สามารถไปจับมือใครดมได้อยู่แล้ว ถ้าชุมชนสังคมเข้มแข็ง ชาวบ้านเข้มแข็ง เป็นหูเป็นตาทุกคน แน่นอนแหละว่าใครจะเข้ามาทำอันตรายยังไงแบบไหน ในโบราณสถานแห่งนี้เป็นไปได้โดยยาก เพราะชุมชนเขาเอาด้วย ชุมชนเขาต้องมาช่วยกันรักษา ชุมชนเขาโปรโมทในพื้นที่ของเขา และเขาก็ไม่อยากให้พื้นที่ของเขามันได้รับความเสียหาย ใครบ้างจะกล้ามาทำลายเทวรูปในโบราณสถานใช่ไหมคะ ใครจะมาทำพิธีกรรมอะไรที่มันแหวกแนว อย่างเช่นทำไสยศาสตร์ทำพิธีกรรมอะไรที่มันไม่ใช่พิธีกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ย มาสาปแช่งคนนู้นคนนี้หรือมาทำพิธีกรรมไม่ดีไม่งามนะ ชุมชนสังคมเขาก็จะรู้ เขาก็จะเข้าใจ เขาก็จะไม่อนุญาตให้ทำพิธีกรรมเนี้ยขึ้นมาอยู่แล้ว ฉะนั้นพลังที่ได้มาจากสังคมชุมชนจึงถือว่าเป็นพลังสำคัญที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมาก ชุมชนได้นะคะ หน่วยงานภาครัฐก็ได้ เอกชนก็สามารถมาร่วมลงทุนในการมาจัดพื้นที่ในการขายดอกไม้ธูปเทียนในการให้ทุกคนเข้าไปกราบไปไหว้ไปสักการะไปบูชาได้ องค์การบริหารส่วนตำบลก็มาติดเครื่องกระจายเสียง แล้วก็เปิดบทสวดมนต์อินเดียนะคะ ให้รู้สึกทุกคนเวลาเข้ามากราบไหว้ปราสาทเนี่ยก็รู้สึกว่าอยู่ใกล้พระศิวะ แล้วก็ สิ่งที่จะขอเสนอเนี่ยและก็ทิ้งท้ายไว้ก็คือว่าปราสาททุกปราสาท จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเทวรูปนะคะ ถ้าอโรคยศาลจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีรูปพระพุทธเจ้า แล้วก็มีรูปพระโพธิสัตว์อยู่ แล้วก็ในปราสาทจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีพระศิวลึงนะคะ ในการตั้งอยู่ในองค์ปราสาท เพราะเวลาคนเข้าไปกราบไปไหว้ไปสักการะไปบูชา เขาไปไหว้สัญลักษณ์เหล่านี้ ฉะนั้นแต่ที่เราเข้าไปในปราสาทนั้น เรากลับไม่เห็นอะไรอยู่ในองค์ปราสาทเลย ก็ได้แค่อ๋อตรงนี้เคยเป็นที่บูชานะ เคยเป็นที่กราบไหว้ของบรรพบุรุษของเรา แต่ณปัจจุบันมันไม่ใช่ เราจะรอให้สิ่งเหล่านี้มันเสื่อมสูญ มันสูญสลายหายไปตามวันเวลาเหรือคะ มันต้องสูญสลายไปแน่นอน ถ้าในองค์ปราสาทไม่มีสัญลักษณ์สำคัญ ไม่มีเทวรูปสำคัญ ไม่มีเทวรูปประธาน ไม่มีสัญลักษณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ ทุกคนก็จะรู้สึกว่าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้แล้ว เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาทำไม เขามากราบอะไร เขาเชื่อได้ แต่ว่าถ้ารุ่นเก่าได้หมดไป รุ่นใหม่มา เขาก็จะไม่ได้เห็นความสำคัญกับโบราณสถานแห่งนี้อีกแล้ว ฉะนั้น จึงควรที่จะต้องมีการสร้างนะหรือว่าหน่วยงานไหนที่เขาต้องการที่จะสร้างองค์พระศิวะหรือองค์พระศิวลึงขนาดใหญ่ไว้ในองค์ปราสาทเพื่อให้เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา ควรที่จะมีการอนุญาตแล้วก็ให้สร้างขึ้นมาได้ นะคะแล้วก็ให้ทุกคนเข้ามากราบเข้ามาไหว้เข้ามาสักการะบูชาได้ฉะนั้นคนที่ดูแลปราสาทเขาก็จะถึงเวลาตอนเย็นเขาก็จะเก็บกวาดปราสาทนะคะให้เกิดความสะอาดแล้วก็อยู่ใน รูปที่เรียบร้อยงดงามดั่งเดิมก็จะมีการ เข้ามาดูแลปราสาทแล้วก็เข้ามา แวะเวียนกราบไหว้สักการะบูชาปราสาทชาวบ้านก็ขายดอกไม้ไปก็เกิดรายได้ไปก็จะมีคนดูแลปราสาทอยู่แล้วก็จะมีพราหมณ์ดูแลปราสาทถ้าเป็นอย่างนี้ไปได้ปราสาทที่นอนตายมานานและมานับพันปีแล้วก็จะกลายเป็นปราสาทที่เริ่มมีลมหายใจมีชีวิตชุมชนสังคมได้องค์การบริหารส่วนตำบลได้นะคะผู้นำชุมชนได้นะคะแล้วก็ภาครัฐเอกชนก็ได้รัฐบาลก็ไม่ต้องเปลืองงบประมาณในการมาให้คนดูแลนะคะเพียงแค่แต่งตั้งบุคคลบุคคลหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะดูแลปราสาทนะคะแล้วก็ให้ชุมชนเขาจัดการของเขาเองเขา management ของเขาเองแล้วก็ปราสาทก็จะอยู่ถึงมือรุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็จะมีคนมาแวะมาเวียนมากราบไหว้มาสักการะบูชา มันไม่จำเป็นที่จะต้องทิ้งปราสาทนี้ให้ทิ้งร้างไปเพราะถ้าทิ้งร้างไปแล้วนะคะมันก็จะเลือนหายไปก็จะเป็นสิ่งที่น่าสงสารแล้วก็น่าเสียดายเหลือเกินนะคะฉะนั้นในเรื่องที่มันเล่าสู่กันฟังนะคะในทริปนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของวิหารที่มีชีวิตกับอารยธรรมของโบราณในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งถือว่าได้ผลจากการวิจัยว่าควรที่จะต่อยอดนะคะให้นะคะมีลมหายใจขึ้นมาแล้วก็ ชุมชนจะได้อะไรสังคมได้อะไรชาวบ้านตาดำๆจะได้อะไรกรมศิลปากรจะได้อะไรฉะนั้น จึงควรมี เวทีประชาพิจารณ์หรือมีเวทีประชาคมในการที่ให้ออกสิทธิ์ออกเสียงแล้วก็แสดงแนวคิดจากนักวิชาการจากปราชญ์ชาวบ้านจากกลุ่มชาวบ้านแล้วก็จากกรมศิลปากรแล้วก็จากผู้นำชุมชนแล้วก็ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองน่าจะมานั่งคุยกันว่า สิ่งเหล่านี้สามารถเป็นแนวทางในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วสามารถทำให้ปราสาทนะมีลมหายใจมีชีวิตขึ้นมาได้อย่างไรทั้งนี้เพื่อความมั่นคงของพื้นที่ต่างๆของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะคะว่าเขาสามารถที่จะจัดการในพื้นที่ของเขาแล้วก็ทุกคนเข้าไปกราบไหว้ไปสักการะไปบูชาองค์ปราสาทได้นั่นเองนะคะก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นก็จะเกิดลมหายใจขึ้นก็จะเกิดกำยานเกิดกลิ่นอายเกิดบทสวดมนต์เกิดอะไรเกิดขึ้นมากมายพวกเราก็จะแวะเวียนไปไหว้ปราสาทตรงนู้นตรงนี้นะคะก็ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็จะหรือจังหวัดต่างๆก็จะสามารถที่จะพัฒนาแนวคิดแนวทางตรงนี้เพิ่มมากขึ้นได้อันนี้ก็ฝาก ไว้กับท่านที่มีอำนาจนะคะ ท่านที่ เป็นหูเป็นตาให้กับบ้านเมือง หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะว่าจะมีแนวทางใดในการที่จะช่วยในการส่งเสริม หรืออาจจะจัดเวทีในการจะจัดเวทีประชาพิจารณ์ประชาคม ในการรวมทรัพยากรที่เราพึงมีอยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมาขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน ต่อไปนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ ฉะนั้นก็ในคลิปของ yasothara วาไรตี้นะคะ ก็ขอยุติการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยโสธราด้วยนะคะ เป็นช่องที่เป็นนานาสาระท้องถิ่นที่นำเสนอ ที่ได้ผลจากผลงานทางวิชาการนะคะ การวิจัย การเขียนวิจัยในระดับปริญญาโท ปริญญาเอก หรือการวิจัยในชั้นเรียนตลอดจนถึงนักวิชาการหรือปราชญ์ท้องถิ่นตลอดจนถึงอะไรก็ตามนะคะที่เป็นความรู้นะคะ เป็น สิ่งที่สร้างสรรค์สร้างประโยชน์ แล้วก็ควรที่จะรักษาสืบสานต่อยอด ดังพระราชปณิธานแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 ได้นะคะ แล้วเป็นปากเป็นท้องให้กับชุมชนสังคม แล้วก็นำสิ่งเก่า มาต่อยอดให้เป็นสิ่งใหม่ แล้วก็พัฒนาให้เป็นมูลค่า เป็นคุณค่า เป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์ขึ้นมาได้นะคะ เรา และท่านก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ฉะนั้นก็ขอฝากรายการ yasothara วาไรตี้นะคะในช่องนี้เอาไว้ในอ้อมกอดและก็อ้อมอกทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ